ซิมันมีอะไร สนุกสนุกรอเราอยู่ไหม เนี่ย ทาว อันนี้ล่ะ ให้ปีแอร์ ปีแอร์ให้ทำอะไรเนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเอานี้แหละ อ่ะลองดูนะครับ คือ ปีแอร์ให้ช่วยนะครับผม หาผัก ดาวทองนะครับเนี่ย Gold Star เนี่ยครับยี่สิบห้า ลองดู อืม จะรอดไหมเนี่ย <laughs> เก็บเกี่ยวด้วยเนาะ เก็บเกี่ยวแล้วก็ส่ง โอเค ยี่สิบห้าวันพอมีเวลาอยู่อ่ะหวัดดีครับลุง อ่าเดินมาทักทายแค่นี้แหละ เป็น quest board นะครับ quest board ใหม่อ่าดู quest อีกทีหนึ่ง นี่นะครับ เก็บเกี่ยวนะครับผักดาวทองเนาะ Gold Star เนี่ย Gold Quality อ่าลองดูมันเอาไปใส่ตรงไหน นี่ไงใส่ตรงนี้นะครับเอามาใส่ที่นี่ อ่ามาใส่ที่นี่ ยังไม่ได้ดาวทองเลยว่ะ ดาวทองมาแล้วได้ไหมนี่ไง นับเฉพาะดาวทองนะครับผมเท่านั้น อ่านี่แหละ ประเด็นว่าทำไมผมถึงไม่ยังไม่เก็บนะ <laughs> เก็บตอนนี้แหละครับ นับไหม อืม คลิกดาวเงินไม่ได้ ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเป็นพวกนี้ล่ะ ได้ว่ะ อ่าได้ละ ต้องเป็นพวกผักเท่านั้นนะครับผม ยี่สิบห้าเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็ไปส่งอ่าอ่า ไปส่ง quest กันนะครับผม เป็น quest ผลผลิตของส่งผลผลิตกับ ปีแอร์นะครับ Prime Primary Product ก็คือ Product Grade Triple A นะ Golden Gold Star นะครับ ดาวทองเนาะ ยี่สิบห้า อันนะครับ นี่เก็บเกี่ยวไปแล้ว ยี่สิบห้า อัน เดี๋ยวต้องเอาไปใส่ใน Product Box นะครับ in Pierre Shop เนาะ ยี่สิบห้า อันไป <laughs> เฉพาะผลผลิตดาวทองอย่างเดียวนะครับผม อย่างอื่นไม่นับ มาตรงนี้ อ่ะ เจอลูกพี่พอดีว่าไงปีแอร์ จะไปไหนอีกอะ อ่ะ เจอเลอาด้วย นี่นะครับ Product Box อ่า ดาวทองเท่านั้น นะครับ เป็นผักนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ผักดาวทองนะครับผม อ่า เรียบร้อย เนี่ยครับ โอเค จบเรียบร้อย สองพันห้าร้อยโก อ่า อ่ะ อ่ะ cutscene ว่ะ มีอะไรลูกพี่ อ่าฮะ for your อ่า เชฟงง <laughs> อ่าฮะ อ่า and อ๋อ อ่า ทำเตอร์ อ่าฮะ อะไรเนี่ย ออดี้ อ่าฮะ มันคืออะไรล่ะ โอ้ สองหมื่นห้า จี เลยเหรอ คืออะไร อืม มันเป็นเรื่องจริงนะ มัน crazy <laughs> อ่า อ่า หนึ่งหมื่น G no way ไม่มีทางอ่ะ <laughs> มีอะไรลูกพี่ อ่า business อ่าฮะ อะไรอีกอ่ะ โอ้ อ่า you win some อ่ายอมมันหน่อย อ่ายอมมันหน่อย ยอมมันหน่อยเนาะ อะไรอ่า tonight ลุกมา อะไรของมึงเนี่ย <laughs> พ่อค้าเนาะ ยังไงก็คือพ่อค้าอยู่ดีแหละ ไปอะไรมาก แล้วนี่ไง ต้องใช้นะ อืม โอ้ดูนี่ไง ไซบินนี่ไง นี่ไง ของที่ได้จาก quest ของปีแอร์นะครับผม อืม มินิ มินิ ลีนัส <laughs> โอเค อ่า อะไรกันเนี่ย วิสนี่ไง พรุ่งนี้นะครับ เทศกาลชิมซุป <laughs> โอเค sorry อ่า พรุ่งนี้ต้องเตรียมของไปใช่ไหม มินิ ตรงนู้นก็มีอ่ะ ให้วางตรงไหนกัน วางตรงนี้อ่ะ ไม่มีที่จะวางอ่ะนะ <laughs> วางนี้แล้วกัน อ่า ใส่เก็บ ไอ้ขายของ ใช่ไหม ขายของ ขายของแบบมินิ ต้นไม้นี่ค่อยว่ากัน นี่ไง ในสุดก็มา นะครับ บ่อปลาแลนโบเทรานะครับผม มาสักที อืม หินลุง แบบนี้เลยนะครับ เป้าเป้า ยังไม่ว่าง โอเค บ่อปลาแรนโบเท้าเริ่มแผงฤทธิ์ <laughs> ดูอันนี้หน่อย อันเล็ก อืม อืม ทำกินดีกว่า อืม เฮ้ นอนดีกว่า เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวัน <laughs> โอเคครับผมสำหรับการ stream สดในตอนกลางวันนะครับของเกม Stardew Valley ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ตอน stream ภาคค่ำนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้ว เจอกัน